Chang Sheng Bo ฟ้าร้องตะโกนด้วยแรงผลักดันและบรรยากาศที่น่าเกรงขาม ในขณะนี้ตามภาพที่จินตนาการไว้ในใจของ Chang Sheng Bo หลังจากที่เขาได้ยินเสียงฟ้าร้องท้องฟ้าจะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำและฟ้าร้องก็กระหน่ำหลังจากนั้นทันใดนั้นสายฟ้าที่หนาพอๆกับถังจะตกลงมาจากท้องฟ้าและกระทบกับเย่หัวของเฉินโดยตรง และเขายังเชื่ออย่างแน่วแน่ว่าแม้ว่าสายฟ้านี้จะไม่สามารถฆ่าเย่เชนได้โดยตรงมันอาจทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการต้านทานโดยสิ้นเชิง ในเวลานั้นเขาจะมีวิธีทรมานเขาถึงหมื่นวิธีและบังคับให้เขาบอกความลับทั้งหมด อย่างไรก็ตามหลังจากที่ลุงฉางเซิงตะโกนฟ้าร้องก็ไม่มีเมฆดำบนท้องฟ้าเหมือนครั้งที่แล้วและไม่มีเสียงคำรามเหมือนฟ้าแลบและฟ้าร้อง คืนนี้ในจินหลิงอากาศแจ่มใสมากและไม่มีมลภาวะทางแสงบนภูเขาคุณจึงมองเห็นพระจันทร์เสี้ยวและท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเมื่อมองขึ้นไป เมื่อเห็นว่าเมฆดำและฟ้าแลบยังมาไม่ถึง Chang Sheng Bo รู้สึกสับสนอย่างช่วยไม่ได้เมื่อมองไปที่ไม้สายฟ้าฟาดในมือเขาก็พึมพำว่าเกิดอะไรขึ้น ฟ้าร้องของฉันอยู่ที่ไหน เมื่อ Chang Sheng Bo รู้สึกงงงวยการก่อตัวของทันเดอร์โบลมูลี่ก็หยุดทำงานเช่นกัน หลังจากนั้นออร่าที่เขาเข้าไปก็ถูกปล่อยออกมาจากรูปแบบไม้สายฟ้าฟาดและกลับคืนสู่ร่างของเขา น่าเสียดายที่ในคัมภีร์เก้าสวรรค์ลึกซึ้งไม่มีบันทึกเกี่ยวกับรูปแบบใดที่ใช้พลังงานทางจิตวิญญาณจากอากาศเบาบางมิฉะนั้น Chang Sheng Bo จะต้องลองสองครั้งเท่านั้นและพลังงานทางจิตวิญญาณในร่างกายของเขาจะหมดลองอ Chang Sheng Bo รู้สึกงงงวยมากในเวลานี้เพราะออร่ากลับมาที่ร่างกายของเขาดังนั้นเขาจึงไม่สงสัยว่าสายฟ้าฟาดนั้นหลอกลวงและคิดว่าเป็นเพราะเขาล้มเหลวในการเปิดใช้งานการก่อตัวในตอนนี้ ในเวลานี้เย่เฉินถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นใช่สุนัขแก่ฟ้าร้องของคุณอยู่ที่ไหน ไม้สายฟ้าในมือของคุณตายแล้วหรือ ลุงฉางเซิงรู้ว่าเย่เฉินกำลังเยาะเย้ยเขาและพูดอย่างเย็นชาไอ้หนูเจ้ายังพูดคำหยาบในตอนที่เจ้ากำลังจะตายฉันคิดว่าเจ้าไม่รู้วิธีเขียนความตายจริงๆหลังจากพูดจบเขาก็กัดฟันและในขณะที่เปิดใช้งานพลังงานทางจิตวิญญาณอีกครั้งและดำเนินการสร้างสายฟ้าฟาดมูลี่เขาชี้ไปที่เย่เชนและพูดเสียงดังไอ้หนูคอยดูฉันฟ้าร้องอีกครั้ง ทันทีที่สิ้นเสียงการก่อตัวก็เสร็จสมบูรณ์แต่ก็ยังไม่มีร่องรอยของเมฆดำบนท้องฟ้าทันทีหลังจากนั้นเลเจียนวูก็คืนออร่าของ Chang Sheng Bo ความรู้สึกนี้เหมือนตอนเด็กตายตอนเล่นเกมคอนโซลในช่วงเวลาสำคัญเขารีบหยิบสกุลเงินของเกมออกมาเพื่อดำเนินการต่อ แต่เพียงแค่ใส่สกุลเงินของเกมลงในรูเหรียญด้านบนจากนั้นเครื่องก็ถูกโยนลงมาจากเครื่อง ด้านล่างรูระบายเหรียญออก Chang Sheng Bo ตื่นตระหนกทันทีจ้องมองที่ไม้ฟาดสายฟ้าสีดำในมือของเขาและพึมพำด้วยความไม่เชื่อนี่เกิดอะไรขึ้น ครั้งสุดท้ายที่ประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนทำไมครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นใช้ เมื่อเห็นว่าเขากำลังสูญเสียเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเสียงดังเจ้าหมาแก่ดูเหมือนว่าสายฟ้าของเจ้าจะไม่ค่อยมีประโยชน์ Chang Sheng Bo ขมวดคิ้วและถามกลับฟ้าร้องสั่งอะไร เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มมันเป็นอาวุธวิเศษในมือคุณนั่นคือสายฟ้าคุณรู้จักอาวุธวิเศษนี้หรือไม่ Chang Sheng Bo เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เย่เชนพยักหน้าและพูดด้วยใบหน้าจริงจังฉันรู้มากกว่านั้นพูดตามตรงนะฉันก็มีเหมือนกัน Chang Sheng Bo กัดฟันและพูดว่าล้อเล่นเป็นพรสำหรับฉันที่ได้พบกับสิ่งประดิษฐ์ที่มีมนต์ขลังเหล่านี้คุณบังเอิญมีสิ่งนี้ได้อย่างไร เย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มดูสิถ้าฉันบอกความจริงกับคุณคุณก็ยังไม่เชื่อ ท้ายที่สุดเย่เชนก็หยิบสายฟ้าของเขาออกมาทันทีและในขณะที่แสดงให้ Chang Sheng Bo ดูเขาพูดด้วยรอยยิ้มดูสิของฉันดูสวยกว่าของคุณมาก ของคุณเป็นเพียงเศษสายฟ้าที่หักไม้มันไม่ใช่ตกแต่งอย่างดีดูของฉันอีกครั้งสีกลมลายเส้นสวยและเต็มไปด้วยคราบมันดีกว่าของคุณมากเมื่อมองแวบแรก เมื่อ Chang Sheng Bo เห็นสายฟ้าในมือของเย่เชนเขาก็จำได้อย่างรวดเร็วว่ามันเป็นอาวุธวิเศษที่ทำจากไม้สายฟ้า นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะไม่รู้วิธีปรับแต่งอาวุธวิเศษแต่เขาก็ยังรู้ถึงคุณภาพของวัตถุดิบ ไม้สายฟ้าฟาดชิ้นหนึ่งที่ฉันซื้อมีประวัติอันยาวนานมากเมื่อมองแวบแรกและแน่นอนว่าเป็นไม้สายฟ้าชั้นยอด เขาโพล่งออกมาด้วยท่าทางสยดสยองอะไรนะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อาวุธวิเศษของคุณมาจากไหน เย่เฉินเย้ยหยันและพูดว่า พูดตามตรงไม้สายฟ้าฟาดสองท่อนของเราสร้างโดยไท่สร้างเราทวินจริงๆแต่อันที่อยู่ในมือของฉันคือพ่อของฉันและอีกอันที่อยู่ในมือของเธอคือลูกชายของฉันแม้ว่าเขาจะหยิ่งผยองและมีอำนาจเหนือกว่า แต่เมื่อเจอเหล่าจูเจ้ายังต้องซื่อสัตย์และแน่นอนว่าเจ้าจะต้องเป็นใบ้ Chang Sheng Bo สาปแช่งด้วยความโกรธให้ตายเถอะเจ้าไม่เคยอ่าน Journey to the West เมื่อเจ้าอายุมากงั้นหรือฉันจะเชื่อเจ้าในเรื่องไร้สาระแบบนี้หรือไม่ เย่เฉินยิ้มและพูดว่าไม่เชื่อเหรอถ้าไม่เชื่อฉันจะสาธิตให้ดู ท้ายที่สุดก่อนที่ลุงฉางเซิงจะทันได้ตอบสนองเย่เฉินก็หุบยิ้มทันทีและตะโกนว่าเล่ไหล ทันทีที่สิ้นเสียงเมฆดำก้อนใหญ่ก็ลอยขึ้นบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วสายฟ้าแลบและฟ้าร้องในเมฆน่ากลัวมาก Chang Sheng Bo คุ้นเคยกับฉากนี้มากแม้ว่าเมฆดำจะไม่หนาและน่ากลัวเหมือนตอนที่เขาใช้ Lightning Strike Wood ในวันนั้นแต่ความรู้สึกก็เหมือนเดิมทุกประการ ทันใดนั้นเย่เฉินก็เรียกสายฟ้าขึ้นฟ้าซึ่งทำให้เขาตกใจราวกับถูกฟ้าผ่าและคิดกับตัวเองว่าให้ตายเถอะเป็นความจริงอย่างที่เด็กคนนี้พูดสายฟ้าของฉันจะไม่ทำงานเมื่อฉันเห็นเขา ทันทีที่เขานึกถึงสิ่งนี้เขารีบถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว พยายามหลีกเลี่ยงเสียงฟ้าร้องที่กำลังจะมาถึงอย่างไรก็ตามตีอานลี่ถูกควบคุมโดยจิตใจของเย่เชนเขาจะหลบมันได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร เย่เฉินจับจ้องที่ร่างของ Chang Sheng Bo จากนั้นสายฟ้าก็ฟาดลงมาที่ศีรษะของ Chang Sheng Bo โดยตรง สายฟ้าที่เย่เฉินดัดแปลงสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวและตราบใดที่มันถูกใช้จะต้องใช้พลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนมากเพื่อเปิดใช้งานและมันก็ทรงพลังมากมันคือสายฟ้าขนาดใหญ่พิเศษ แต่สายฟ้าของเย่เชนเองคือการปล่อยให้คนอื่นประหยัดเอาเข้าและออกอย่างอิสระ คิดใหญ่หรือเล็กคิดเล็กหรือคิดน้อย เขาไม่ต้องการฆ่า Chang Sheng Bo เร็วๆนี้ดังนั้นเขาจึงควบคุมการปลดปล่อยพลังงานทางจิตวิญญาณเป็นพิเศษและเสียงฟ้าร้องนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับ Chang Sheng Bo มากเกินไป แต่ถึงกระนั้นผมของ Chang Sheng Bo ก็ถูกฟ้าร้องปลิวเข้าไปในเล้าไก่ใบหน้าของเขามืดมนและแม้แต่เสื้อคลุมของลัทธิเต๋าของเขาก็ขาดวิ่นร่างกายของเขาเจ็บปวดและมึนงงและเขายืนอยู่ที่เดิมอย่างควบคุมไม่ได้ พื้นกระตุกอย่างไม่รู้จบ เมื่อเห็นท่าทางเขินอายของเขาเย่เฉินถามด้วยรอยยิ้มแล้วไงฉันไม่ได้โกหกคุณใช่ไหม ในเวลานี้ยุนราซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความมืดอยู่ห่างออกไป20 ฟุตหน้าซีดด้วยความหวาดกลัวเธอไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าชายในชุดดำจะสามารถควบคุมตีอานลี่ได้ และเธอไม่เคยคาดคิดว่า Chang Sheng Bo ผู้ทรงพลังจะอ่อนแอต่อหน้าชายในชุดดำ และเธอก็สงสัยในใจไม่ได้ว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าฉันรีบออกไปช่วยลุงชางเซิงฉันเกรงว่าฉันจะไม่คู่ควรกับชายชุดดำเลย นอกจากนี้ลุงชางยังดูถูกเอิลอีก3คนเสมอและเธอไม่มีมิตรภาพกับลุงชางในเวลานี้ไม่จำเป็นต้องช่วยอย่างสิ้นหวัง แต่เธอไม่รู้ถ้าเธอไม่ออกมาช่วยเธอจะอธิบายอย่างไรเมื่อองค์หญิงหันมาถามเธอ หลังจากคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะสังเกตการอย่างลับๆต่อไป เธอมีวิธีการซ่อนลมหายใจที่ฮีโร่สอนดังนั้นเธอควรจะสามารถซ่อนมันไว้ไม่ให้ถูกค้นพบ หากคืนนี้ลุงฉางเซิงเสียชีวิตด้วยน้ำมือของชายชุดดำเขาจะรายงานความจริงต่อลอร์ดอังกฤษแม้ว่าลอร์ดอังกฤษจะตำหนิเขาแต่ก็ไม่ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงดีกว่าออกไปตายอย่างพลีพลาม หาก Chang Sheng Bo หลบหนีโดยบังเอิญเขาจะใช้สัญญาณที่ถูกบล็อกและหาสัญญาณด้วยตัวเองเป็นข้ออ้างแม้ว่าพระเจ้าอังกฤษจะตำหนิเขาแต่อย่างมากที่สุดเขาจะถูกลงโทษให้ออกจากตำแหน่งโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งก็คือ ไม่เป็นอันตราย ในขณะนี้ Chang Sheng Bo หลังจากถูกสายฟ้าฟาดเขาก็ตกใจและหวาดกลัวโดยธรรมชาติเขารู้ว่าเขาพยายามอย่างดีที่สุดที่จะซ่อนตัวแต่ในที่สุดเขาก็ถูกสายฟ้าฟาดจะเห็นได้ว่าเย่เช่นการควบคุมตีอันลี่ นั้นแม่นยำอย่างยิ่ง